สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆพอกันอีกตามเคยนะจ๊ะมื้อนี้เจี๊ยบอาจสิใส่หมวกเนี่ยพี่น้องเพราะว่าข้างนอก ฝนรินนะจ๊ะ ฝนรินแล้วก็เจี๊ยบก็สิพาเจี๊ยบก็สิพาน้องแม็กออกไปย่างนะจ๊ะเพราะฝนริน รินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่น้อง แล้วก็ครึ้มเนาะจ๊ะบ่มีแดด นี่เด้พี่น้อง แฉะแวะแต่เช้าเลยจ้ะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังริน รินแบบ อะไรนะ รินแบบให้ไปไสบ่ได้แหม ไม่ค่อย เราแม็กก็บ่มักเนาะจ้ะ เพิ่น แม็ก เป็นตาเหลือโตนเหลือตนพี่น้อง เพิ่นบ่มักอากาศแบบนี้เนาะจ้ะ อากาศแฉะ ตอนนี้ก็เก้าโมง เก้าโมงครึ่งแล้วพี่น้องของฟินแลนด์นะจ๊ะแต่มันสิครึ้มมันพอมันบ่มีแดดแล้วก็มันเป็นช่วงฤดูหนาวคือมันจะครึ้มมันก็จะเป็นแบบ อากาศแบบบ่สดชื่นแหม เป็นสีเหงาๆพี่น้องมันเฮ็ดให้เราแบบ บ่อยากออกไปไสจั่งซี้ โอ้ยฝนริน ทางนี้แม็ก เด็กน้อยย่างไปโรงเรียน เพิ่นแม่นหยังพี่น้องสิพาเพิ่นย่าง สิพาเพิ่นย่างอ้อม อ้อมหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ แม็กไป อาศัยว่าเขาได้ย่างออกกำลังกายนำ ส่วนมากถ้าแม็กย่างกับเจี๊ยบสิได้ย่างโดนถ้าถ้าย่างกับแฟนเจี๊ยบก็คือย่างแป๊บเดียวเนาะจ้ะเพราะว่าแฟนเจี๊ยบหนึ่งเขาก็ไปฟ้าวไปเฮ็ดงานแล้วก็ถ้าเขาเลิกงานมาเหนื่อยเขาก็สิ พาย่างแค่สิบนาทีจั่งซี้ มื้อนี้แฟนก็อยู่บ้านเนาะจ้ะ แต่ว่านางก็มีประชุมคือเก่า ห้าโมงครึ่งห้าโมงแลง ห้าโมงแลงสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะจ้ะเพิ่นก็สิมีประชุมอีก ตอนแรกว่าสิย่างอ้อมพี่น้องแล้วกลับมาคืนแม็กเพิ่นบ่ยอมย่างเนาะจ้ะเพิ่นบ่ไปทางนั้นเลยทางที่เจี๊ยบสิพาไปนั่น เพิ่นคล้ายๆว่าอากาศมันหนาวแล้วก็ ไอ้หยังนะฝนมันก็รินจ้ะแม็กเขาบ่มักหมาตัวดำนี่นางบ่มักเนาะจ้ะ ก็เลยต้องได้ย่างพากลับมาคืนแต่ว่าเจี๊ยบก็สิพาไปห้าง ไปซื้อหัวอาหารเพิ่นเนาะจ้ะ หัวอาหารแม็กหมดแล้ว ไฟไหม้โลนหมดแล้วพี่น้องเบิ่ง ใบไม้ร่วงหมดแล้ว ช่วงนี้สิได้ยินแต่เสียง ในวิดีโอพี่น้องอาจจะได้ยินเสียงไอ้พนะเสียงอือเนาะพนักงานเฮ็ดความสะอาดถนนแล้วก็เขาซ่อมถนนเนาะจ้ะช่วงนี้อืมมืดมาอีกแล้วฝนออกไปไหนไม่ได้เหมือนเดิม เอมินบ่ได้ออกจากบ้านหลายมื้อแล้วตอนแรกเจี๊ยบก็อยากพาลูกออกมาย่างแล้วจ้ะว่าสิชวนแฟนอยู่บัดนี้แนมมาโอ้ฝนรินฝนรินก็เลยว่าโอ้ไปบ่ได้ดอกย้านเพิ่นเป็นไข้เนาะจ้ะหนึ่งแล้วก็ใกล้สิกลับไทยแล้ว จะกลับไทยอาทิตย์หน้าเองก็เลยย้านเพิ่นบ่สำบายก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังงั้นให้อยู่กับพ่อเพิ่นนั่นแหละตอนนี้เจี๊ยบก็ได้ถึงห้างแล้วพี่น้องอันดับแรกคือเจี๊ยบจะไปซื้อไข่ไก่ซื้อไข่ไก่แล้วก็สิซื้ออาหารให้แม็กแล้วก็เครื่องดื่มให้แฟนเจี๊ยบบ่ค่อยอยากซื้อของเข้าบ้านหลายเนาะจ้ะกับข้าวเพราะว่าเดี๋ยวก็กลับไทยแล้วย้านกินแบบบ่หมดเนาะจ้ะแล้วก็เสียทิ้งนี่นี่จะขออนุญาตเบิ่งไข่ไก่ก่อนหมดวันที่อะหมดวันที่สามเดือนธันวาได้อยู่เอาแบบแผงใหญ่ไปเลยช่วงนี้ช็อกโกแลตก็มาหลายหลายมันจะเป็นคริสต์มาสแล้วพี่น้องพอเดือนหน้าเนาะช็อกโกแลตเขาเริ่มเอามาลงแล้วนี่น่ารักมากเนี่ยหมีแต่ว่าพี่แอนเลาแนะนำให้ไปซื้อช็อกโกแลตอยู่อยู่โรงงานเลยพี่น้องถ้าไปซื้อที่โรงงานมันจะถูกกว่าหน่อยหนึ่งแล้วก็เราซื้อหลายอย่างเนาะจ้ะจะซื้ออาหารหมาก่อนอืมแม็กแม็กกินแบบใดน้อบัดนี้มันมีตั้งหลายยี่ห้อเนาะจ้ะเนื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ไก่เพราะว่าบางเทื่อซื้อไปนี่เขาบ่กินเนาะจ้ะบางยี่ห้อเขาก็บ่กินแต่ว่าคิดว่าเอาไปแบบกระป๋องบ่ อันนี้สำหรับแบบให้เพิ่นเห็นนะจ๊ะ เฮ็ดให้ฟันสะอาดนี่ แล้วก็เหมือนแบบเฮ็ดให้กลิ่นปากหมาหาย ช่วยได้ เจี๊ยบกำลังคิดว่าจะสิเอายี่ห้อใดดี Dog นี่แหละ เจี๊ยบส่งถามแฟนแล้วพี่น้องว่าอันยี่ห้อนี้ได้บ่ เพิ่นว่าได้อยู่เพิ่นว่า เดี๋ยวสิมาซื้อมาม่า มาม่ารสเขียวหวาน แซ่บแซ่บพี่น้อง เจี๊ยบมัก อืม อืม แฟนเจี๊ยบมักคัก แล้วก็บ่ค่อยแพงเนาะจ้ะ ศูนย์จุดเจ็ดเก้ายูโร ราคาโอเค ไปโซนมาม่า โซนมาม่าก็สิมีหลายยี่ห้อพี่น้อง มาม่าไทยนะ ของมาจากประเทศเรา อยู่ข้างล่างเนาะจ้ะ มาม่ารสต้มยำ มาม่ารสหมูสับ มีหมดเลย ตอนนี้เจี๊ยบก็ได้ของครบแล้วพี่น้อง Energy Drink ก็คือเครื่องดื่มของแฟนนะจ๊ะ พวก มันก็คือเอ็มร้อย คล้ายๆเอ็มร้อยพี่น้องแบบ แล้วก็อาหารหมา บรอกโคลี มาม่า แล้วก็ผักชีลาว แล้วก็ไข่ไก่เนาะจ้ะ ได้ครบแล้ว เดี๋ยวเจี๊ยบขออนุญาตไปคิดเงินก่อนเนาะจ้า ตอนนี้ก็ได้ออกมาจากห้างพี่น้อง เฮ็ดความสะอาดอะไรใบไม้นั่น เขาก็สิมีรถแบบทำความสะอาดใบไม้ เก็บใบบอกไม้ใหม่เนาะจ้ะ ไอ้ถนนที่เจี๊ยบกำลังย่างนี่เขาก็เพิ่งเก็บกวาดไปเมื่อกี้เนาะจ้ะ รถ รถเก็บใบไม้ คันบักอย่างใหญ่เลย ว่าเขาต้องเตรียมพร้อมที่แบบหิมะสิมาเนาะจ้ะ เขาต้องฟ้าวเก็บพวกนี้ออก หนึ่งฝนก็สิตกนำพี่น้องเอ้ย รินเจาะๆแจ๊ะๆ ไปไสก็บ่ได้ อืม สะดวกสบายเนาะ ไปไป ไปดู อืม ที่แรกใบไม้เต็ม บัดนี้เขามาเก็บออกมันก็โล่งเนาะพี่น้อง โล่งตา สะอาดสะอ้าน เอาไปเลย อืม เวลาจะพาหมาไอ้น้องหมามาย่างสิ เจี๊ยบก็คิดฮอด คิดฮอดไม้นะจ๊ะ คิดถึงหมาตัวสีขาว แล้วยิ่งแต่แบบว่า เวลาน้องหมาสีดำอยู่บ้านถ้าเพิ่นอยู่บ้านแม่นบ่น้องหมาสีดำ ลูกชายเจี๊ยบนางก็มักแบบแกล้งน้องหมาพี่น้อง เด็กเนาะเขาบ่รู้เรื่องแบบ เขาก็นึกว่าเป็นหมู่เขาจั่งซี้ เขาก็สิย่างตามนั่งในล้อรถนั่นแหละไอ้รถกลมๆเพิ่นแล้วก็ย่างตามอ้อมบ้านย่างตามแม็กเนาะจ้ะแม็กเพิ่นก็บ่มักเพิ่นก็สิเฮ็ดเสียงขู่แบบ <laughs> กระโดดลงเตียงแหน่ไปอยู่ใต้โต๊ะกับข้าวแหน่จั่งซี้ เอมินก็สิย่างตามเพิ่นบ่คือไม้เนาะจ้ะหมาตัวสีขาวนั่นคือ เวลาเอ่อลูกชายย่างตามเพิ่นสิไม้เพิ่นก็สิหยุด หยุดแล้วก็สิเลียมือแหน่อิหยังแหน่ธรรมชาติเนาะพี่น้อง แล้วก็หมาพันธุ์ไม้นั่นเขามักเด็กน้อย มักเด็กน้อยแรง แต่ก็อย่างว่าแหละแฟนเจี๊ยบบ่มีเวลานะจ๊ะแล้วก็หนึ่งลูกเลี้ยงของแม่แฟนเพิ่นก็มักไม้คือกัน <laughs> ก็เลยแบบแบ่งกันเลี้ยงบัดนี้ <laughs> แล้วแถมหมู่เจี๊ยบก็สิกลับไทย เขาก็เลยเอาไปดูแลให้ พู้นแหละสิเจาะพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งก็ตอนคริสต์มาสเนาะจ้ะคริสต์มาสแหละถึงสิได้พ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง นี่แต่ยินแต่เสียงเขาเป่าเป่าใบไม้แอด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 